เอาอีกก่อนจ้าเอาอีกก่อนจังเมื่อ จ้าเฮ็ดเผิงขาลายจ้า แล้วดอกนี้จะได้พาพี่น้องเมื่อละจ้าน้องนึงจะไปส่งของจ้า
อยู่
เผิงขาลายได้นี่จ้า ตุมๆเพิ่น
ครับวันหนึ่งพอ พุดกอเลยครับ
ขอเฮ็ดเผิงขาลายละจ้า จ้าเฮ็ดกอใหญ่จ้าจุ่มๆงามๆเลยเผิงไข่จ้าบัดนี้
จูมสวยๆเลยนะนี่
จ้าตัวนี้สงสัยสิเป็นแฝด กอใหญ่จ้าบัดนี้
บานแล้วก็มาจูมเนาะ
ไปเอาจุ่มอีกจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินในวันพุธที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า
สวัสดีครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เขามาเบิ่งทั่วโลกอันน้องหนึ่งเริ่มต้นเฮ็ดหยัง
เห็ดผึ่งไข่จ้าเห็ดผึ่งไข่แฝด อีกจ้าจุ่มสวยๆเลยจ้า
มื้อนี้ก็เข้าไม้ สวยเติบครับโมงสามสิบแปดแล้วครับตอนนี้ครับ บ่ได้เข้าจะเด็กนะครับเข้าจะเด็กหลายภาพบ่คมชัดนะครับเนาะเนี่ยบ่ชัดเจนนี่นะครับสภาพป่า
นี่จ้า
เอาปลูกไว้ในเรื่องหนึ่ง
จ้า
นี่หน่อยมันครับก็ยังมีอยู่เนาะหนึ่งหนึ่ง
จ้า
นะครับนำหนึ่งหนึ่งเปลวอีกครับ เห็ดผึ่งไข่แหละครับ
นี่จ้าเห็ดผึ่งไข่จ้า
จุ่มสวยๆเลยเนาะ
จ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้า เห็ดผึ่งขาลายจ้าตัวนี้ เห็ดแดงหน่อยอีกดอกหนึ่งจ้าเห็ดแดงน้ำหมาก
ในเช้าวันพุธที่สิบสามตุลาคมครับ อากาศออกหนาวๆเนาะหนึ่งหนึ่งมื้อนี้
จ้าเย็นเลยจ้า
เริ่มเย็นแต่เช้านะครับ ไปไปลุ้นกันต่อครับ
จ้าเห็ดผึ่งขาลายอีกดอกหนึ่งจ้า เอาอีกจ้า
อยู่หม้องใดหนึ่งหนึ่ง
โบ
ครับ
อีก
อย่างนี้ครับ
อีกจ้า
เพิ่งค่าลาย
เริ่ม เริ่มแห้งแล้วจ้า เริ่มดอกน้อยแล้ว
นี่จ้าเห็ดผึ้งขาลายจ้ะจุ่มน้อยๆเพิ่น
ใช้อีกหนึ่งหนึ่ง
นี่
หมุนกล่องศึกษากัน พญายมีใหญ่มาไล่ตานะครับ
นี่จ้ะ
ครับจุ่มสวยๆเลยครับ
นี่จ้ะ
อ่ะน้องหนึ่งนั่งเฝ้ายังบันครับ
เห็ดผึ้งจ้ะพี่น้อง
อ่ะไปเบิ่งน้ำหนึ่งหนึ่งครับอืมครับ
นี่จ้า งามๆเลย
เบิ่งไกลๆชัดๆเลยนะครับ เพิ่งค่าลายเนาะหนึ่งหนึ่ง
จ้า เป็นจุ่มเลยมึง
อากาศ อากาศเย็นเนี่ยนี่ก็ยังออกเนาะหนึ่งหนึ่ง
จ้า
แต่ว่าสิออกอีกอยู่เนาะเฮ็ดผึ้งแดง แม่นบ่บัน
จ้าน่าจะออกอยู่จ้ะ ดอกหน่อยเพิ่นก็จงไว้จ้ะ
ผึ้งแดงข้ามเนาะครับ สิออกอีกอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้เก็บเห็ดผึ้งขาลายกับเห็ดผึ้งไข่กันในเสาร์วันที่สิบสามตุลาคมครับ หลังจากเมื่อวานพาไปหาหนอโจดเนาะหนึ่งหนึ่ง
จ้า
นี่ก็มาเบิ่งเห็ด
เห็ดกอจ้าตัวนี้บานล่ะ กอใหญ่จ้าบัดนี้
บานแล้วก็มาตูมเนาะ
ไปเอาจุ่มอีกจ้า นี่จ้า
สี ผมเนี่ยบ่เห็นเลยครับเหมือนกัน
ขาเพิ่น ปุ๊งามแฮง
ก็ละเฮ็ดอย่างหนึ่งหนึ่ง
เห็ดผึ้งขาลายจ้าบัดนี้จุ่มๆงามๆเลย เห็ดผึ้งขาลายแล้วก็มาเห็ดแดงน้ำหมากจ้า
เอาเบิดสุเฮ็ดแล้วนะน้องหนึ่งมื้อนี้
จ้า
นี่แหละครับ ใหญ่มองใหญ่ไม้มาแก้วเก่าเคยเก็บแล้วนะครับ เสียงนกเสียงหนูก็ห้องเสียวอยู่นะครับ อากาศอึมครึมอีกแล้วครับ ในเช้าวันที่สิบสาม ตุลาก็ได้ครับ เฮ็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
เห็ดผึ้งไข่จ้ะ
มาเข้ามาก็พอเลยนะครับ
นี่จ้า
งามขนาดเนาะ
จ้ะ เห็ดผึ้งไข่จุ่มสวยๆเลยจ้า
อย่างนี้ครับ
โอ้ยงามๆเลยจ้ะ
พูดนี้ครับสวยขนาดนั้นหนึ่ง
จ้ะจุ่มงามๆเลยจ้ะ
ยังอีกบ่
เอาอีกก่อนจ้า อีกจุ่มหน่อยนึงจ้า
เฮ็ดหยังน้องหนึ่งบาด
อีพ่ออีแม่เฮ็ดกอพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เออดอก
จ้ะใหญ่ๆเลย
ครับให้เบิ่งตา
<laughs>
กำลังทัวเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ว่าเฮ็ดดอกจูมกะลาอยู่มื้อนี้ในเสาร์สิบสามตุลาคมครับ ไปหากันเบิ่งต่อครับ
เห็ดผึ้งตองจ้าบัดนี้
ท้องเป็นจังได
จ้ะ
คล้ายๆเห็ดเผิ้งน้ำอ้อยเนาะ
จ้า
ยังอีกบ่
ยังอีกอยู่จ้า
ง่อยโพนเลยครับดอกนี้
จ้า
ท้องเป็นจังได
ดีอยู่จ้า
ครับลักษณะดอกแก่ แกงแล้วรสชาติเป็นไงน้องหนึ่งเห็ดผึ้งตองนี่
จ้า แซ่บคือกันจ้ะแต่ว่าตอนเก็บสดๆนี่สิมีกลิ่นเลยจ้ะแต่ว่าตอนแกงบ่มีกลิ่นจ้ะ
กินเฉพาะของเพิ่นเนาะ
จ้ะ
แกงแล้วหอมหวานคือเก่าครับ
นี่ดอกหนึ่งจ้ะ
ลักษณะดอกจูมเนาะจูมน้อย
จ้ะ เอาเห็ดผึ้งตองแล้วก็มาเอาเห็ดผึ้งไข่จ้ะ จ้าเห็ดผึ้งไข่จุ่มหนึ่งจ้ะ
ดอกใหญ่ครับ
จ้าดอกใหญ่เพิ่น
อืมงามเลยน้อง
จ้ะ
พี่น้องบ่ค่อยเข้ามาเนาะมื้อนี้
จ้า
คิดว่าเฮ็ดมันเบิดเนาะน้องหนึ่ง
หายากอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าต้องหูไม้จ้ะจังสิได้ เห็ดผึ้งไข่อีกจุ่มหนึ่งจ้า เห็ดกอใหญ่จ้าบัดนี้
ต้นได้บานนั่นน้องหนึ่ง
จ้ะ
เห็ดน้ำหมอกครับงามเป็นหยัง แกงแสบไหมครับบ่แม่นอันนี้ แต่ส่วนมากมันสิมีแมงไหม้มาจ่อนะครับแต่เห็ดน้ำหมอกอีกดอกหนึ่งเนาะน้องหนึ่ง
จ้า แกงหวานให้ได้นี่จ้ะฝนบ่ห่ำ
โอ้หิวข้าวแล้วบ่นะครับพ่อพี่น้อง
เห็ดกอแล้วก็มาเอาเห็ดผึ้งตองจ้ะ
อ้าวน้องหนึ่งฝากเตรียมตาไปไว้เด้อมื้อนี้ ฝากมากินข้าวอยู่บ้านเฮา
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะดอกบานเพิ่นเอาบานแล้วก็สิพาไปเอาจูมได้จ้ะบัดนี้ จ้าจูมเพิ่นงามๆเอาเห็ดผึ้งขาลายแล้วก็สิพาไปเอาเห็ดผึ้งตองจ้า จ้าเห็ดผึ้งตองสองดอกจ้า เอาเอาเอา จ้าเห็ดผึ้งไข่ดอกหนึ่งจ้า จุ่มหนึ่ง ผึ้งไข่จ้า จุ่มหน่อยเพิ่นพกไว้จ้า
จูมสวยๆเลยนะน้องหนึ่ง
จ้าตัวนี้สงสัยสิเป็นแฝด
ย่างหาอีกครับ ในบริเวณแถวนี้ละกัน ออกต้องเห็นครับแต่บ่เห็นแสดงว่ามันกำลังเริ่มออกบ่ทันหลายนะครับ
ผึ้งขจรจ้ะ
เป็นลาบ่เบิ่งมึงเลย
โอ้ยเอาบ่ได้ดอกพี่น้อง
เป็นลานะครับนี่ลักษณะ ขมเลยครับเป็นลาเป็นพิษนำครับลังเถื่อ หาดอกไม้ครับมาเอาดอกงามๆพี่น้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งขาลายจ้า
ไม่เป็นราครับตัวนี้ ปลอดภัยงามแข็งดีครับ
เห็ดผึ้งไข่จ้าบัดนี้ งามเลย นี่จ้าจุ้มเพิ่นจ้า สามดอกจ้าหมองนี้ เห็ดผึ้งไข่จ้าใกล้ๆกันเลยจ้า นี่อีกจ้าเห็ดผึ้งไข่จ้า
แข็งบ่
โอ้ยขาหักแข็งอยู่จ้ะแต่ว่าขาหลุดและแมงเจาะ
ยังอีกบ่
ยังอีกอยู่จ้า
ครับ
จุ่มเพิ่นจ้า
เกิดดีแห่งคือกันแน่นอนหนึ่งเนาะ
จ้า
จุ่มสวยๆครับ ดอกใหญ่อีกดอกหนึ่ง
ดอกใหญ่อีกดอกหนึงจ้า
จุ่มสวยๆเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เห็ดผึ้งไข่
จ้า
ออกอยู่เนาะน้องหนึ่งเห็ดผึ้งไข่ก็ได้
จ้าออกอยู่แต่แต่ว่าหายากจ้ะ
พี่น้องบ่ค่อยเข้ามาเพิ่นชาวหาเห็ดปวกนะช่วงนี้น้องหนึ่ง
จ้า จ้าเห็ดกอใหญ่จ้าจุ่มๆงามๆเลย
เบิ่งใกล้ๆชัดๆเลยครับ มาครับวันหนึ่งหนึ่งพอ เป็นกอเลยครับ
ขอเห็ดผึ้งค่ายละจ้า
อืม
จ้า
เห็ดเพิงน้ำหมอก
แข็งดีขนาดจ้ะ อีกจ้าจุ่มหนึ่ง ย่างอีกหลายดอกจ้ะ อีกจ้าโอ้ยจุ่มนี่คือพี่น้องเพิ่นกัดละจ้า นี่แต่จุ่มเป็นตาหักเลยจ้ะ กำลังพอดีพอดีจ้ะ โอ้ยยังมีดอกหน่อยพะนั่นจ้ะ โอ้ยติดกันขึ้นมาเลย อีกจ้าจุ่มสวยๆเลย ย่างอีกจ้า จ้าจุ่มงาม ย่างอีกจ้า
งามเองเนาะ
จ้า เกิดหลายอยู่จ้าห่มนี่
โอ้ยครับไป
นี่ตีล่ะพี่น้องงามคักเด้อจ้า
หาเห็ดปวกก็บ่พอเนาะน้องหนึ่ง
เห็ดผึ่งขาลายก็งามๆ จ้า
พอคลิปเดียวแต่พุ่นละครับยังอีกครับแกงแซ่บเพื่อนน่ะสุดยอดที่กันนั่นน้องหนึ่ง
โอ้ยจูมนี่สุดยอดเลยจ้ะ
ครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะเป็นน้องหนึ่งอ่อนซ่อนจ้า นี่แต่จูมงามๆจ้า มีอีกไหมวิน
ใช่ละ
นี่ดิ แต่จูมเลยจ้า
ยังอีกครับ นำน้องหนึ่งไป
ยังอีกอยู่จ้า
ของคืออัลบะ
จูมสวยๆจ้า จ้า
ดอกนี้งามอยู่นะ
จ้า อีกจ้าจูมงามเลยจ้าขาลายเห็ดผึ้งขาลาย
ครับอยู่คนนี้ครับ
นี่แต่จูมจ้ะ
ครับ
จ้าสวยๆเลย
นะครับสภาพไม้เห็ดเผิง ตัวนี้ขึ้นมาค้ำเต็นนะครับ อยู่เขตบ้านใดหมู่บ้านใดผมสิบอกอีกเทื่อนึงนะครับ น้องหนึ่งพออีกบ่ ครับไปเอาน้องหนึ่งอีกครับนี่ครับ
นี่ก็เงาหนึ่งเลยจ้า สามดอกเลยจ้ะ
ทองงามบ่
งามอยู่จ้ะ
นี่ครับ
แกงได้จ้า
แข็งเป๊กเลย
เห็ดแดงหนาจ้าบัดนี้ มีดอกเดียวจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายจ้าบัดนี้ จูมคือเก่าจ้ะ
ต่อกันมาจากห่มเหมือนกันแล้วเนาะ
จ้า จ้าอีกจ้า
ลักษณะการเกิด
ยังอีกจ้า นี่จ้า ผึ้งขาลายได้นี่จ้ะ ตูมๆเพิ่น
อืมดอกนี้งามขนาดเนาะ
จ้ะ
ยังอีกบ่
ยังอีกจ้า จ้าอีกดอกหนึงจ้า ผึ่งไข่จ้า มีดอกเดียวจ้ะอยู่นี่
เพิ่งดำดอกแรกของวันพุธที่สิบสามตุลาเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
แสดงว่า มีเห็ดน้ำหมอกรอบใหม่เนาะน้องหนึ่ง
จ้ากำลังจ้ะ จ้าเฮ็ดผึ่งขาลายจ้ะ แล้วดอกนี้สิได้พาพี่น้องเมื่อละจ้ะน้องนึงจะไปส่งของอยู่
เอาดอกนี้อีกก่อนเนาะน้องหนึ่ง
อีกดอกหนึงก่อนจ้า
ถือกล้วยเตะครับ
จ้ะ
อาครับบัน บัจิพาพี่น้องไปสรุปเห็ด
เอาอีกก่อนจ้ะพี่น้องเห็นอีกแล้ว
เนี่ย น้องหนึ่งพออีกหรือครับไปเบิ่งจันครับ
เอาอีกก่อนจ้าเอาอีกก่อนจังเมื่อ
อีกจ้าจุ่มหนึ่งจ้า
ไปไปสรุปเห็ดกันครับ
จ้ะ
แล้วนะครับพี่น้องบ้าน มาสรุปเห็ดกันครับกับน้องหนึ่ง เป็นได้น้องหนึ่งเห็ดเฮา
หมานจ้ามื้อนี้อากาศก็ดีจ้ะเก็บเห็ดก็หมานมื้อนี้
นะครับ
เต็มตาพอดีจ้ะ
นี่เป็นเห็ด เพิ่งคาลายเนาะส่วนมากอยู่
จ้ะส่วนมากจะเป็นเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ
เพิ่งไข่ก็มีแน่อยู่ครับ
จ้ะ
เป็นเห็ดรวมเนาะเห็ดกอก็สิบ่หลายปานใด
จ้ะ
อ่าน้องหนึ่งคุยกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เอาเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้สำหรับพิกัดเนาะจ้ะก็มาน้องจอห้องไห้จ้ะขึ้นมาฮอดค่ำเต็นนี่ละจ้ะก็สิพาได้พาพี่น้องเมื่อละจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
อ่าให้น้องหนึ่งปิดกระตาครับบาน
กลับบ้านละจ้ะ
บอกวิธีนี่แหละครับ เพื่อฝนตกเพื่อยังน้ำทางเนาะน้องหนึ่ง
จ้า เอาใหม่คัดจ้ะบัดนี้
ปิดปากกระตาก็ถือว่ามาตรฐานอยู่เนาะน้องหนึ่งมื้อนี้
จ้า
สำหรับเห็ดน้ำหมอกครับ อ่าครับไปคุยกับผมนะครับบานนี้ บางท่านว่าท่านเคยเห็นหน้าขาตาผมอยู่ครับ ไปครับไปคุยกันนี่นะครับพ่อพี่น้องเห็ดของเฮา มาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ตรงกับวันพุธที่สิบสามตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเนาะ ในเขต บ้านหนองแปนตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหม่องไม้ก็ตามที่น้องหนึ่งบอกไปแล้วนะครับเนาะ เอาละครับก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพ่อพี่น้องนะครับซอยค่ายเกียรติซอยให้ท่านที่มักเฮ็ดนะครับได้เบิ่งได้อันนี้ ก็คาดว่าหลายหม่องหลายบอนเฮ็ดสิว่ายไปแล้วนะครับนี่ก็ว่ายไปรอบหนึ่งแล้ว คือเมื่อวานจนได้ไปหาหนอโจทย์นะครับ นี่ก็กำลังออกใหม่ๆครับดอกตูมหลายๆอยู่ขึ้นในคลิปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาละครับเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ แล้วก็ผู้เขามาติดตามใหม่นำเนาะครับเนาะ ขอบคุณกำลังแรงใจหลายๆครับขอบคุณความห่วงใยนะครับเนาะที่มีให้บ่าววินวินกับน้องหนึ่งนะครับที่มักในแบบวิถีธรรมชาติ แบบพอเพียงครับอยู่กับป่ากับเขาเนี่ยนี่แหละครับ ผมเชื่อครับว่า หลายหม่องหลายบ่อนนี่หาบ่ได้แบบนี้นะครับชีวิตนะครับเนาะ แต่ว่าผมเองก็มีความสุขกับชีวิตแนวนี้ครับเชื่อว่าหลายท่านก็สิมีความสุข ในสิ่งที่เจ้าของมีนะครับ เฮ็ดทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เอาละครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ครับถูกใจอย่าลืมกดแชร์ครับเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องวินวินคนหากินแหลกบ่ว่าสิเป็นการหากินด้านใดนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนครับ